ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับการเลี้ยงไก่เหวินชางนะครับ โดยมีเพื่อนๆชาวต่างชาตินะครับที่สนใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์หรือว่าการปลูกพืชปฏิทินดวงจันทร์นะครับ รวมไปถึงการเลี้ยงไก่เพื่อบริโภคภายในครัวเรือนนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับสนใจมากครับในเรื่องของการผลิตโปรตีนบริโภคเอง หรือการพึ่งพาตนเองครับ ในคลิปก็จะเป็นบรรยากาศการเลี้ยงไก่เหวินชางนะครับที่
Yeah, okay.
ชาวต่างชาติที่สนใจนะครับก็จะมาเรียนรู้นะครับมาลงเรียนเวิร์กช็อปกับเรานะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปไว้นำบรรยากาศของการเลี้ยงไก่การปลูกพืช
Yeah. Okay.
นะครับ ในเรื่องของออร์แกนิกมาฝากเพื่อนๆกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ